กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชม ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จากพระบรมราโชบายที่ทรงตระหนักว่าการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้าง และพัฒนาความคิด สติปัญญา ความประพฤติ และคุณธรรมของคนในชาติ และมีพระราชปณิธานให้ส่งเสริมการศึกษาแพร่หลายในเขตชนบท โดยเฉพาะเยาวชนยากจน ผู้ด้อยโอกาส วันนี้เราจะไปเยี่ยมชม โรงเรียนตามโครงการพระราชดำริที่จังหวัดนราธิวาสกันค่ะ
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 เป็นต้นมา ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงให้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิถีปฏิบัติ กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายเร่งรัดปฏิรูปการศึกษา โดยจัดการศึกษาที่เน้นกระจายไปสู่พื้นที่การศึกษา ให้โรงเรียนนำนโยบายนี้ไปปฏิบัติให้บังเกิดผล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยทั่วไปเด็กและเยาวชนที่เข้ามาศึกษาต่อที่นี่ มีความประพฤติดี ครอบครัวยากจน อาชีพพื้นฐานของผู้ปกครองเป็นเกษตรกร แต่เนื่องจากปัญหาความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา ส่งผลให้หลายครอบครัวต้องประสบชะตากรรมขาดเสาหลัก บิดาหรือมารดาสูญเสีย จากเหตุการณ์ความรุนแรง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 จังหวัดปัตตานี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา จำนวน 5 โรงเรียนในคราวเดียวกัน เพื่อเป็นสถานศึกษาเลี้ยงดู เป็นลักษณะอยู่ประจำ มีครูดูแลรับผิดชอบตลอดเวลา การสอนให้เด็กรู้จักคิดนี่ดีทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปด้วย ความรู้ในโรงเรียนเรามีมาก เมื่อเรามีสิ่งใดที่ดีแล้วเป็นแบบอย่างได้ ก็ควรจะขยายผลหรือสอนให้กับคนอื่น ถือเป็นการช่วยเหลือกัน
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส เป็นสถานศึกษาแบบอยู่ประจำที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่การจัดการศึกษาที่เน้นวิถีชีวิตของผู้เรียนและท้องถิ่น และทางโรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี และเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องครับ
เพื่อให้โรงเรียนสามารถเป็นสื่อกลางระหว่างรัฐบาลกับชุมชน เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน ให้มีความเข้มแข็งเจริญก้าวหน้า ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส จึงได้มีการส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีปัญญาและมีความสุข ปัจจุบันมีนักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวน 462 คน มีดร.นูซีมะเดงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน2ท่าน คือนางสุภาพร โมสิกสุขะ และนายปรีชาชาญมะยิ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 114 คน เปิดการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ตามแผนการเรียนวิทย์คณิตและศิลป์ทั่วไป
ค่ะในภาคปกตินะคะ การเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ของเรานะคะ จะเรียนเป็นในวิชาสามัญค่ะ ก็คือคุณครูจะสอนให้เราคิดเป็นทำเป็น แล้วก็แก้ปัญหาเป็นนั่นเองค่ะ และในแต่ละวันของเรานะคะ เราจะตื่นมาเพื่อละหมาดทำความสะอาด แล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ เราได้เรียนรู้ทั้งในทักษะศิลปะ ดนตรี กีฬา และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อยู่ที่นี่ไม่เครียดเลยค่ะ สนุกมากๆด้วย
การจัดให้มีห้องปฏิบัติการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยแหล่งความรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย พร้อมอุปกรณ์การเรียนการสอนครบวงจร เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างผลสัมฤทธิ์ให้ผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ นอกจากนี้บุคลากรครูทุกท่าน ยังเป็นส่วนสำคัญเป็นแบบอย่างที่ดีที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียนทางด้านการศึกษาและคุณภาพชีวิตอีกทางหนึ่ง
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาสนะคะ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนอิสลามศึกษานะคะ แล้วก็ในเวลากลางคืนเราจะมีการเรียนอัลกุรอานด้วยค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ โรงเรียนของเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ จากชุมชนและก็พี่น้องชาวอำเภอระแงะนะคะ มีส่วนร่วมมากมายนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนโดยได้รับโอกาสจากวิทยากรปราชญ์ชาวบ้านตลอดจนผู้มีความรู้ต่างๆนะคะ มาช่วยกันขัดเกลาบุตรหลานของเรานะคะ ให้เป็นคนดีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเรายังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะคะ มาช่วยกันส่งเสริมนะคะ ทำให้จัดการเรียนการสอนเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ พร้อมกับน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาสู่การปฏิบัตินะคะ
เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเจริญเติบโตสมวัย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส ได้เน้นการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนอย่างเหมาะสม ภายใต้บริบทของชุมชนที่อยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ด้านร่างกาย น้องๆ ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วน ด้านอารมณ์และจิตใจ ผู้เรียนทุกคนได้รับการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยิ้มแย้มแจ่มใส สามารถเข้ากับเพื่อนได้ในทุกระดับชั้น ด้านสังคม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส ได้มีกิจกรรมส่งเสริมสัมพันธภาพ ทั้งครูและนักเรียน ซึ่งจะช่วยให้เด็กนักเรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่น ด้านสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดมุมต่างๆ ให้เหมาะแก่การเรียนรู้ เช่น บรรยากาศภายในห้องเรียนที่โปร่ง สะอาด บรรยากาศภายนอกห้องเรียนที่มีมุมธรรมชาติ สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยดุจสายธารหลั่งไหล มาหล่อเลี้ยงชีวิตให้ราษฎรที่ประสบภัยความรุนแรงให้กลับฟื้นยืนต่อไปได้ นางสาวฟายิรา บรอซู และนางสาวซาอารี บรอซู เป็นเยาวชนที่ได้รับสิทธิ์เข้าเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส กล่าวว่า ตนเองกำพร้ามารดาจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การได้รับโอกาสให้เข้าเรียนในโรงเรียนประจำ นอกจากจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวในค่าใช้จ่ายเรื่องการเรียนแล้ว ยังช่วยให้ตนเองได้รับโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
ก็มาเรียนที่นี่สะดวกง่ายค่ะ มีการเรียนการสอน มีกิจกรรม มีกีฬาที่ชอบค่ะ ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ
แม้นักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่มีพื้นฐานมาจากครอบครัวไม่สมบูรณ์มากนัก แต่ด้วยความเอาใจใส่ ความเอื้ออาทรที่สถานศึกษาช่วยขัดเกลาทำให้นักเรียนทุกคนได้มองเห็นศักยภาพของตนเอง เป็นคนดี มีปัญญา กล้าหาญยืนหยัดในการพึ่งพาตนเองอย่างพอเพียง และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
หนูดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ ตั้งใจไว้ว่าจะเรียนให้เก่งและเป็นเด็กดี ตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านให้การศึกษาสร้างคนดี สร้างจิตสำนึกความรักชาติ และรักแผ่นดินค่ะ
ก็รู้สึกดีมากครับ ดีมากครับที่ คุณครูเขามา แนะแนว ให้ไปเรียนที่ สถานศึกษาที่โรงเรียนประชานุเคราะห์ ผมว่าเขาควรจะได้โอกาสครับ ถ้าผู้ใหญ่เขาอนุเคราะห์ น่าจะให้โอกาสเขาครับ เพราะว่าเด็กที่นี่โอกาสน้อยมากครับ ผมอยากจะขอบคุณ หน่วยงานโครงการพระราชดำริ ที่ช่วยอนุเคราะห์ เด็กในครั้งนี้ด้วยครับ
กว่า 18 ปีแล้ว ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส สร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ พร้อมก้าวทันต่อโลก และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม นำสังคมสันติสุขสืบต่อไป
การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะช่วยให้น้องๆเหล่านี้ได้มีโอกาสพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ในภายภาคหน้า ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่นำสิ่งดีๆมามอบให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net ค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปเยี่ยมชมโครงการศูนย์เพาะเลี้ยง และขยายพันธุ์สัตว์ป่าโคกไม้เรือจังหวัดนราธิวาส ที่นั่นมีสัตว์ป่าหายากตัวเป็นๆ เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร